ถ้าคุณกล้าพอขอท้าให้ลอง เริ่มแล้วเทศกาลขนหัวลุก Goosebump Market ททท.ชวนแฮงเอาท์เขย่าขวัญในงาน เทศกาลขนหัวลุกตลาดขนลุก ปลุกกระแสท่องเที่ยวไทยสายศรัทธา ณ โรงงานมักกะสัน รฟท.วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ททท.ชวนเปิดประตูความหลอนไปกับงานเทศกาลขนหัวลุก ตลาดขนลุกหรือ Goosebump Market บิ๊กอีเวนต์สุดลี้ลับใจกลางเมืองณ โรงงานมักกะสัน การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือ รฟท.เนรมิตพื้นที่กว่า สองหมื่น ตารางเมตร ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี และเป็นต้นกำเนิดความเจริญรุ่งเรืองและกิจการรถไฟไทย ให้เต็มไปด้วยกลิ่นอายบรรยากาศที่ชวนขนลุก ตอกย้ำความสำเร็จจากงานเทศกาลขนหัวลุกเวียงพิง และงานเทศกาลขนหัวลุกเมืองกรุงเก่า พระนครศรีอยุธยา หวังเป็นต้นแบบโมเดลตลาดนัด Pop-up แนวใหม่ แหล่งช้อปปิ้งและแฮงเอาท์เขย่าขวัญสุดระทึก พร้อมส่งมอบประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นประทับใจ และปลุกกระแสเที่ยวไทย สายศรัทธา หวังบูสต์รายได้เข้าพื้นที่กว่า สามร้อย ล้านบาท
สำหรับในส่วนของงานเทศกาลขนหัวลุกนี่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่สามซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลขนหัวลุกที่จะจัด ไปชนกับงานเทศกาลฮาโลวีนที่เราจะจัดงานเทศกาลขนหัวลุกที่โรงงานมักกะสันแน่นอนนะคะว่าตรงนี้กรุงเทพเป็นใจกลางศูนย์กลางที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตอนนี้เนี่ยก็อยากที่จะมาร่วมงานเทศกาลฮาโลวีนเช่นเดียวกันจากความสำเร็จของเทศกาลขนหัวลุก แม่นางนางนาคแอวเหนือแล้วก็มาที่เมืองกรุงเก่าที่อยุธยาเราได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆนะคะทั้งในแง่ของผู้ประกอบการร้านค้าที่ไปออกในส่วนของแปดสายย่อแปดสายกินแล้วก็ในส่วนของสายศิลป์สายสายความสุขทุกอย่างดังนั้นเนี่ยในในเราก็ได้ประเมินแล้วค่ะว่าสำหรับในส่วนของความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ การจัดกิจกรรมที่ตอบโจทย์ประสบการณ์แบบนี้ <coughs> จะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นอีกหนึ่งมิติที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็หน่วยงาน พันธมิตรต่างๆรวมถึงนะคะนี้ที่สำคัญก็คือว่าผู้ประกอบการที่นำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาก็จะได้นำเสนอขายแพ็กเกจแบบนี้เข้าไปยังแพ็กเกจนำเสนอขายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันสำหรับกระแสของงานเทศกาลขนหัวลุกนะคะจากสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยมากกว่า สองแสน คนต่องานนะคะสร้างเม็ดเงินเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทในระบบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในครั้งนี้เองก็เช่นเดียวกันนะคะในครั้งนี้นะคะเราก็คิดว่า การจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ ถึงวันฮาโลวีนเนี่ยก็จะมีคนเข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน แล้วก็สร้างรายได้เม็ดเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะ ในส่วนของการแต่งกาย ก็ในวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เชิญชวนนะคะ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนะคะ แต่งกาย ที่เป็นสไตล์แบบฮาโลวีนสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะมีงาน จะมีรางวัลพิเศษให้ และที่สำคัญนะคะ เราก็มีในเรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ บริจาคเสื้อผ้านะคะ เพื่อที่จะเอาไปผลิตใหม่ ให้กับนักเรียน แล้วก็ผู้ยากไร้ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศนะคะ และที่สำคัญค่ะ บริเวณนี้เองนะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากระแสหนังผีของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วขายแล้วก็ดังไกลไปทั่วโลก วันนี้เรามีน้องชุดดำก็คือน้องธี่หยดนะคะ ซึ่งก็ถือว่ากำลังดังมากๆ ก็มาร่วมในงานเทศกาลขนหัวลุกนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เห็นว่านอกเหนือจากนั้นคือ
ว้ายลูก
เห็นว่า เห็นว่านอกเหนือจากการเข้ามาร่วมงานเนี่ยยังได้รับเขาเรียกว่าเหมือนสายสิญจน์ด้วยใช่ไหมคะจากหลวงพ่อศิลาด้วย
ค่ะ ในส่วนของคนที่เข้าร่วมงานนะคะ เราได้ สายสิญจน์จากจากหลวงหลวงพ่อศิลานะคะ ซึ่งหลวงพ่อเรามีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชิญชวนมาเลยนะคะ อยากจะให้มาร่วมงานเทศกาลขนหัวลุกที่โรงงานมักกะสัน และที่สำคัญค่ะ เราก็มีการเปิดนะคะในส่วนของโรงงานมักกะสันเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของรถไฟสายขบวนพิเศษเนี่ยให้ชมกันด้วย อยากที่จะให้มานอกจากงานเทศกาลแล้วเนี่ยก็ได้ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเรียนรู้มากๆค่ะสำหรับที่แห่งนี้ค่ะ
งานจะจัดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไง
ค่ะ งานจัดที่โรงงานมักกะสันนะคะ ก็ของการรถไฟนะคะ จริงๆแล้วก็คืออยู่ตรงข้ามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาก็คือวันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา เริ่มตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจน สี่โมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มค่ะ เชิญชวนนะคะ เรามี แปด สายนะคะ ไม่ว่าคนที่จะมาทานอาหารนะคะ ก็ทั้งอาหารที่เป็นอาหารลงยันทาน แล้วก็รับรองว่าร่างกายแข็งแรงแน่นอน มีสายย่อก็จะมีในเรื่องของงานดนตรีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อในส่วนของการท่องเที่ยวที่เป็นแบบวินเทจ การท่องเที่ยวแบบตอบโจทย์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของสายที่เป็นสายมูก็มาได้เลยที่นี่ และที่สำคัญค่ะ สามสิบ เมตรวัดใจ ปีนี้ไม่ได้ สามสิบ เมตรวัดใจ เมื่อกี้เข้าไปมาแล้วนะคะ บ้านผีสิง น่ากลัวมากๆ อยากให้มาสัมผัสประสบการณ์นี้ร่วมกันค่ะ